สวัสดีค่ะพ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดหยังพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้จ้า อ่าดูชัดๆนะคะ แกงหน่อไม้เพิ่งเสร็จใหม่ๆค่ะพี่น้องจ้านี่แกงหน่อไม้อ่าแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้แบบอีสาน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ อ่าหน่อไม้กับหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้ที่เขาเจ้าเอาไว้ถ้าเฮ็ดซุปนะคะพี่น้อง หน่อไม้ที่เอ่อเพิ่นเคียนมาแล้วอะรู้จักเคียนบ่ค่ะที่เขาทำเป็น อ่าชิ้นเล็กๆนะคะ พร้อมที่จะซุปหน่อไม้นั่นแหละจ้ะนั่นแหละเขาเอิ้นว่าเคียนค่ะนะคะแล้วก็อ่า เห็ด เห็ดอันนี้ก็อยู่ในกระป๋องค่ะเห็ดอันนี้ก็อยู่ในขวดนะคะบ่อยู่ในกระป๋องเห็ดอยู่ในขวดนะคะบ่แม่นเห็ดที่ไปเก็บค่ะพี่น้องจ้านะคะก็มาแกงนี่ล่ะแกงกินซื่อๆนี่ล่ะค่ะบ่มีข้าวบ่บ่นึ่งข้าวบ่หุงข้าวนะคะ อ่าสิแกง ไว้ถ้าไปกินเฮ็ดงานมื้ออื่นจ้ะแต่ว่าอดบ่ได้นะคะอยากกินหลายนะก็เลยต้องมาซิมซะก่อนเนาะค่ะเนาะมาบ่เว้าหลายแล้วค่ะ ฮ้อนค่ะฮ้อนพี่น้อง อืม อืม อีหลีเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อพอดีพอดีค่ะ ใส่ชูรสใส่ปลาร้าน้ำปลาแดกนัวๆแล้วก็ อ่าใส่ผงชูรสใส่หอมใส่บักพริกใส่ตะไคร้ลงไปแค่นั้นเองจ้าพี่น้องแซ่บนะคะ มาค่ะมา อืม แซ่บค่ะพี่น้องเบอร์ อืม ผู้ใดมีบักบวบบักอือใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ของ เข้ากัน อืม แกงหม้อนึงค่ะไว้ข้างหลัง ไว้เดี๋ยวไปกินเฮ็ดงานมื้ออื่นนำ บ่สิบ่ได้มาลุกมาเฮ็ดงานยามมื้อเอ่อลุกมาเฮ็ดแนวกินยามมื้อเช้าแต่เช้าปานใดนะคะมื้ออื่น โอ้ยฮ้อนพี่น้อง อืม อืม แซ่บอ่ะ ใครอยากกินจัดเลยค่ะ จัดเลยนะคะ เบาๆนะคะ กินบ่มีข้าวบ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิสบายท้องจักหน่อยก็ เตรียมหาอะไรรองท้องนะคะ เตรียมหาอะไรกินทับไปนะคะ เพื่อไม่ให้ สวายท้อง รู้จักสวายท้องบ่ค่ะ สวายท้องก็คือประมาณว่าแสบท้องนะคะ เพราะว่าเราบ่ได้กินข้าวลง เรากินแต่กับเนาะค่ะเนาะ อือหือ แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บเวอร์ กินเร็วบ่ได้ค่ะ มันร้อน ต้องเป่า อือ อยากกินคำใหญ่ก็กินบ่ได้ มันร้อนพี่น้อง อืมแซ่บ บ่ได้กินแกง เห็ดแกงหน่อไม้โดนแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่งแกงเสร็จเมื่อกี้นี่เองค่ะพี่น้อง ก็หิวเนาะ เลิกจากงานมากก็ นั่นแหละนะคะ มาแกง เห็ดแกงหน่อไม้ไว้ถ้ากินมื้ออื่นว่าซั่น บัดนี้ความหอมนะคะเฮ็ดให้อดใจบ่ไหวก็เลยนะจัดไปซะนะคะ นี่แหละถ้วยเต็มๆนะคะ อืม ค่ะพี่น้อง โอ้ย คัก ไผอยากนะคะ จัดเลยค่ะ มีหน่อไม้มี มีเห็ด คำใหญ่บ่ได้ค่ะ ต้องส่ำนี้ล่ะ มันร้อนอยู่ เห็นควันบ่ค่ะ อืม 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 เขาเจ้า ต้มใส่กับเห็ดค่ะพี่น้อง เป็นใบกัน อิหยังสักอย่างหนึ่งนั่นแหละบ่ฮู้ว่าใบอิหยัง อืม นี่ค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้ามามา พี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ สาวแป๋มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับสาวแป๋มคนโก้ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยว ไปจัดการหลังไมค์ค่ะพี่น้องขอบคุณนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย